ใส่กลางนี่มันได้ สิ่ง
ขี่รถอีตอกมาหน้า <laughs>
หมวกเงียบ อยู่ในหันเราเอาไปเอาอ่ะ ในกับ งั้นน่ะในกระเป๋าอ่ะ ซุกหัว
นี่เห็นบ่ขนาดน้ำเขายังแห้ง
อืมแห้งหมดอ่ะ
นานี้บ่มีดอก
นี่คือหม้อในเกตต่างๆขึ้น ต้องคันใหญ่ๆ ขนาดก็ลงของนี่ ดี หัวใจไม่ได้เลย
เล็งมาเขา
สะพานนี่สะพานนี่หรือ นี่เป็นผม อ๋อสะพานแบบนี้
ดีนะน้อยนึงนี่
สะพานไม่ได้สุดแล้วครับ
ใช่ว่าฝรั่งมันเอานี่มาลง
ลงกระโลม
ฮะ
ลงมันกระโลมเลย
คือเอาหินแห่หินทรายมาลง
ผมโลมเลยอยู่
คือว่าหินแห่หินทรายมาลง
เอ๊ะว่าก็
น่าภาษาลงคนนั้น
บอลอีตอก อันนั้นบ่
มันมันนี่มันพอดีจะบงนี่แหละทางมันดีหมดแล้ว
อืม
ผมไงกระโลมมือเอา
ต้องทำแบบสวดๆทำสูงๆสวดๆมันจะได้
ขุดดินโพนใส่
สวดนี่ สองมาสิบสองล้านเข้าสบายหมด
ฮะ
ถ้าลงนี้ สองล้านสบายหมด
ว้าย
มันมาลงสูง
โอ้ยสิบสองล้านไม่สิบ่สบายวะเออ เออเติดเลยแหละ
ล้าน
เออเติดเลยแหละ
โอ้เนี่ยลง ก็เป็นร่อง ต้องผมสูงๆตัวนี่
พอถึงหน้าเฮาก็มันก็บ่แม่นสิไกลเนาะ ตะกี้ย่างหินทราย
ต้องเกตลงมาผมสูงสูง
ย่างจนเมื่อย
นี่เกตลงเกตลง
โอ้เขาจะไขประตูหม่องนี้เนาะ อืมกระตาก็แตก ฮะเอาที่
กำกำกำบักกำมันก็กับตะกร้าแตกนะ อืม
มีคนมานอนอยู่บ่เนี่ย
อยู่นี่เรา
ฮะ
มานี่เรา นอนเรา
ได้แบะ
อันไหน
อุ้ยบักม่วง สะอ่อน เช้านี่ขนมดีๆเนาะ ปลูกสนัดเลยนะ โอ้นี่เด้เขาเกตเห็ดเป็นไห้เป็นไห้
โอ้ไก่คนขายเขาเนาะ
แนวดีฝรั่งฝรั่งซื้อเกตเห็ดเป็นไห้เป็นไห้
อืม
โอ้นี่บ่มันหลอกก็หายมันบ่ <laughs>
โอ้ย
ฮะ อ๋อ อะไรกัน ฮะ ว่าบ่ได้ยังไงสมุนข่อย